จากที่เรามาที่วัดอินทรวิหารนะครับผมเราก็จะมาโซนปู่พญานาคนะครับผมด้วยตัวของ ผู้นำพาคือตัวของผมเองนั้นเป็นลูกหลานคำชะโนดเนาะเราเห็นพญานาคที่ไหนเราก็สักการะบูชากราบไหว้นะครับผมกราบเพื่ออะไรกราบเพื่อให้เราเกิดสติปัญญาที่ดีนะครับผมเราไม่ได้กราบเพื่อความงมงายเพราะว่าพระพุทธศาสนานั้นน่ะท่านไม่ได้สอนให้คนงมงายเป็นศาสนาของผู้ที่มีสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาวัดเราก็ต้องเป็นผู้ที่มีสติปัญญาอันเฉลียวฉลาด เพราะว่าวัดนั้นเป็น เป็นสถานที่ ที่จะนำพาคนจากคนโง่ให้เป็นคนฉลาดจากคนที่ไม่รู้อะไรเลยให้เป็นคนที่มีความรู้ขึ้นมานะครับผมถ้าเทียบภาษาบ้านเรานั่นแหละก็คือคนโง่ให้เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะครับผมโน่นเราจะมองเห็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่อันนี้ผมถ่ายด้านหน้าพระอุโบสถของวัดอินทรวิหารนะครับผมเราก็จะเห็นได้ว่า ในวัดก็จะมีสถานที่ให้สาธุชนพุทธศาสนิกชนนั้นมาหยอดปัจจัยเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วแต่มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่กำลังศรัทธาของผู้ที่มีกำลังนะครับผมคนเราเนี่ยถ้ามีกำลังเท่าไหร่ก็ทำตามกำลังของเรามีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อยหรือว่าไม่มีไม่ทำเราก็ยกมืออนุโมทนาสาธุเราก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะครับผม นี่คือบริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถวัดอินทรวิหารนะครับผมบางขุนพรหมเราจะมองเห็นหลวงปู่โตองค์ใหญ่ตั้งเด่นเป็นสง่าท่านยืนประดิษฐานเป็นสง่าราศีอยู่โน่นด้านโน้นนะครับผมนี่คือวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมนะครับผมว่าวันนี้มาส่งของที่เคอรี่ก็เลยมีเวลานำพาท่านทั้งหลายญาติธรรมญาติมิตรทุกคนมาเข้าวัดนะครับผม วัดเป็นสถานที่อันเกิดพลังงานดีพลังงานบุญเราก็มาวัดนะครับผมมาวัดเราก็ได้บุญนะครับผม เหมือนกันเหมือนเราเข้าห้างเราก็เสียตังค์ใช่ไหมเราไปห้างเราก็เสียเงินเพราะฉะนั้นเรามาวัดเราได้บุญแน่นอนเพราะฉะนั้นบุญกุศลนี่เกิดจากความคิดเราคิดว่ามาวัดเราได้บุญเราก็มานะครับผม ที่แน่ๆได้แน่นอนนะครับผมได้แน่นอน เพราะยังไงเสีย อยู่ในวัดเนี่ยเราได้ได้บุญได้กุศลแน่นอน เดี๋ยวผมจะนำพาญาติธรรมทุกท่านเดินไปด้านโน้น
ได้ตามกำลังศรัทธา
นะครับ นี่คือปู่พญานาคนะครับผม ปู่พญานาค แล้วเราจะเดินรอบเดินเวียนไปทางโน้นนะฮะเราจะเดินรอบเดินเวียนไปทางโน้นด้านในนี้เป็นบ่อน้ำมนต์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับผมเมื่อกี้ผมเข้าไปละไปกราบไปไหว้ไปสักการะเรียบร้อยแล้วด้านในคนเยอะนะผมก็เลยเข้าไปได้สักพักหนึ่งนะตอนนี้ผมเดินออกมาแล้วฮะเดินออกมาข้างนอกแล้ว อืมเพราะว่าด้านในนี่คนเยอะเราอยู่ได้นานไม่ได้นานในบ่อน้ำมนต์เราก็จะออกมา ถ่ายบรรยากาศด้านนอกนะครับผม อ่านี่เป็นศาลาที่เรามาสักการะบูชามาสวดพระคาถาชินบัญชรนะครับผมมาสวดพระคาถาชินบัญชรสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับผมวันนี้เรามาแล้วก็ นำพาทุกคนทุกท่านนั้นมาสักการะบูชาสถานที่อันเป็นมงคลมหามงคลนะครับผมแค่เราคิดว่าเราเข้าวัดเราก็ได้บุญแล้วทีนี้แค่ความคิดของเรามันยังเป็นรูปนามธรรมอยู่เราต้องทำให้เป็นรูปธรรมก็คือว่ามาวัดนั้นทำอย่างไรจะได้บุญก็ต้องมาให้ถึงมากราบพระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำปัจจัยที่เราพึงจะมีมากน้อยก็ มีร้อยหนึ่งก็แลกแบงค์ยี่สิบอยากจะหยอดห้าจุดจุดละยี่สิบบาทก็ไม่มีใครว่ามีหมื่นหนึ่งก็หยอดจุดละสองร้อยสามร้อยก็ไม่มีใครว่านะครับผมออยู่ที่ ศรัทธาของเรานะครับผมว่าทำบุญได้บุญแน่นอนออยู่ในวัดนี้มีแต่บุญอย่างเดียวไม่มีบาปนะครับผม มีแต่ให้เราทำคุณงามความดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาแล้วเราก็หวังบุญหวังกุศลนะครับผม แล้วเราจะเดินออกไปดูน้ำพุนะครับผมนี่คือบริเวณน้ำพุ น้ำพุ บริเวณด้านข้างของพระอุโบสถนะครับผม อตอนนี้เราอยู่บริเวณ ด้านหน้า ท่านท้าวมหาเทพ มหาพรหมนะครับผม นี่คือน้ำพุ นี่เป็นน้ำพุบริเวณด้านหน้าของท่านท้าวมหาพรหม วันนี้เรามาขอสิบสองล้านกับท่านนะครับผมอขอให้ท่านเปิดทิศเปิดทางเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่จิตสู่ใจให้เราคิดสิ่งใดทำสิ่งใดประสบผลสำเร็จประสิทธิเมนะครับผมทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จขอให้มีแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้านะครับผมอ่าเนี่ยมาแล้วเนี่ยเรามาถึงหน้าท่านท้าวมหาเทพมหาพรหมเราจะอยู่ใกล้อยู่ไกลถ้าจิตถึงยังไงก็ถึงนะครับผมถ้าจิตถึงเหมือนกับเราอยู่บ้านเราเนี่ยเราส่งไปรษณีย์ไปหาคนที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ก็ถึงถ้าเราจ่าหน้าซองถึงนะครับผมอันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเรามีจิตถึงท่านเชื่อมท่านได้เราอยู่ใกล้อยู่ไกลเราก็สามารถที่จะถึงท่านเช่นเดียวกันนะครับผมเหมือนบุญกุศลที่เราส่งไปให้ญาติญาติพี่น้องเราผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วเนี่ยเราอยู่เมืองมนุษย์เราสามารถทำบุญอุทิศทานไปหาบุคคลเหล่านั้นก็สามารถรับบุญรับกุศลที่เราอุทิศทานหาได้เช่นเดียวกันเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมองไม่เห็นด้วยตานะ ญาติธรรม เอฟ ซี ทั้งหลายแต่ทำไมเราถึงทำได้เพราะว่าก็ด้วยใจเนี่ยมันเป็นของที่ ยังไงเสียจิตใจของคนเรานั้นใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเมื่อเรามีจิตใจตั้งมั่นแล้วเนี่ยเราทำอะไรเราก็ย่อมที่จะประสบความสำเร็จนะครับผมขอให้ความคิดความอ่านของทุกท่านทุกคนนั้นจง ประสบผลสำเร็จ คิดสิ่งใดทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จนะครับผมคิดดีเราก็จะได้รับของดีอ่าสิ่งอะไรที่มันไม่ดีเราก็อย่าไปคิดเพื่ออะไรมันจะได้ไม่รกสมองเรานะครับผมพยายามคิดบวกเมื่อเราคิดบวกแล้วเชื่อมั่นได้เลยว่ายังไงเราก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนานะครับผมอ่ะแล้วผมจะพาทุกท่านทุกคนเข้าไปภายในบริเวณอ่าวัดอีกทีหนึ่งนะ เรายังพอมีเวลานะครับผมอ่าเรายังพอมีเวลาที่จะอ่าใช้เวลาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งก็หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับก็หวังว่าญาติธรรมทุกคนก็คงจะได้รับบุญกุศลไม่มากก็น้อยถึงแม้เราไม่ได้มาด้วยตัวเองถือว่าบุญนี้มันเกิดจากใจเนาะเมื่อใจเราเป็นบุญแล้วเนี่ยยังไงเรามาไม่ถึงสถานที่เราก็ยังได้รับบุญรับกุศลนะครับผมบุญกุศลนี่เกิดขึ้นมาจากความคิดของเราก่อนเมื่อเราคิดดีสิ่งดีๆนั้นก็จะเกิดแก่ผู้คิดผู้ทำนะครับผม เชื่อมั่นได้เลยว่าเมื่อเราเดินทางตรงยังไงเราก็ไปถึงไวถ้าเราเดินทางโค้งยังไงก็ไม่ถึงอาจจะถึงช้านะครับผมเพราะฉะนั้นมาทำความดีขอให้ดีนั้นปรากฏขอให้ยศลือนามนะครับผมทำสิ่งใดขอให้ใจนั้นประสบผลสำเร็จอย่างที่ท่านคิดท่านหวังขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติธรรม เอฟ ซี ทั้งหลายปรารถนาเงินขอให้ได้เงินปรารถนาทองขอให้ได้ทองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอให้สิ่งสิ่งนั้นจงสำเร็จสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาแก่ทุกท่านทุกคน สมควรแก่เหตุที่ได้สร้างไว้ความสำเร็จจงบังเกิดมีความดีจงบังเกิดขึ้นแก่ทุกคนทุกท่านทุกประการ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานด้วยบุญบารมีด้วยกุศลผลดีที่เราท่านทั้งหลายได้ทำมา คิดมา ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนาปรารถนาสิ่งใดที่ไม่ไกลจากโลกมนุษย์ขอให้สิ่งที่ท่านปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จจงบังเกิดผลเป็นความจริงทำอะไรก็ขอให้ประสิทธิ ประสิทธิประสิทธิประสิทธิขอบุญกุศลทั้งหลายเทวดาทั้งปวงปู่นาโคนาคีทั้งหลายที่ประดิษฐานสถิตอยู่ณบริเวณวัดอินทรวิหารนี้จงประสาทพรให้แก่ทุกท่านทุกคนคำว่าจนจะได้มีความดีจงบังเกิดขอให้ทุกคนนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญสมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองคิดสิ่งใดขอให้สิ่งสิ่งนั้นจงตามปกปักรักษาจงนำพาสิ่งที่ดีมาสู่ท่านและครอบครัวจงประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนทุกครัวเรือนทั่วหน้ากันเทอญ